วันนี้เอก็เลยจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานกัน เดี๋ยวเราก็เขาจะได้มองเห็นเราแต่ไกลมันก็จะได้ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะเอไม่เนี่ยไม่คุยนะ <laughs> ตอนนี้เอถึงไปนานแล้ว <laughs> จริงๆ ยังไงขอตัวขับรถ เอ้ยไม่ใช่ปั่นรถ เอ้ยไม่ใช่ปั่นจักรยาน เอ้ยถูกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ วันนี้เอาวิวสวยๆจากระเบียงที่ห้องของเอมาฝากนะคะ ก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอากาศดีเวอร์มากนะคะ ก็คืออุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 17-20 องศานะตอนกลางวันเนี่ย วันนี้เอก็เลยจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป explore โดยรถจักรยานกันค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตอนนี้เอขอตัวไปทำงานก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวสายเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้ไป นี่นะคะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะก็จะมีที่จอดรถเดี๋ยวเอพาไปดูว่าที่จอดรถจักรยานที่คอนโดเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ก็เขาก็จะจอดทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเอให้ดูว่าที่จอดรถจักรยานหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ก็นี่นะก็จะเห็นว่ามีที่จอดรถยนต์อยู่ทางโน้นนะคะ แล้วก็นี่ก็คือที่จอดรถจักรยานจะเป็นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยหรือเมืองอื่นเขาจะเป็นอย่างนี้ไหม แล้วก็นี่คือ รถจักรยานเจ้ามิสเตอร์แบล็คของเอนะคะ ป่ะเดี๋ยวเอขอปั่นจักรยานกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว ใกล้จะสายแล้วเหลือเวลาอีก 15 นาที เอาจริงๆจากที่นี่ไปที่ทำงานเอนะ ถ้าปั่นจักรยานนะคุณผู้ชมใช้ระยะเวลาประมาณ 10 นาที อาจจะต่ำกว่านั้นด้วยเพราะว่าที่ทำงานอยู่ใกล้ที่พักที่นี่มากนะคะ ก็เลยสามารถปั่นจักรยานไปได้แบบสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลก็อาจจะต้องออกเร็วหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าขอปั่นจักรยานต่อก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะ คือเอบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดสังเกตดูนะ มันจะมีเสียงลมตีเข้ามาในกล้องเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่เสื้อที่มันเป็นแบบกันลมกันฝนกันร้อนได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอจะแนะนำเนาะก็คือนี่เลย การใส่แว่นตากันแดดของที่นี่นะคะ แดดออสเตรเลียเนี่ยแรงมากแล้วก็เป็นอันตรายต่อสายตาเราได้เนาะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะคะ แต่การปั่นจักรยานเราจะต้องเจอลมเจอแดดแสงแดดเนี่ยมันจะทำให้สายตาของเราเนี่ยมันเสียได้ไวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พกแว่นกันแดดนะคะ แล้วก็หมวกกันน็อกที่นี่นะ มีความสำคัญมากๆ ถ้าไม่ใส่นะคะ จะโดนตำรวจเรียก แล้วก็จับได้แบบเวอร์วังอลังการนะคะ ไม่คุ้มกันนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะก็เป็นคนที่เขาต่อแถว เอก็คือต่อแถวรอจากเขาเนาะจะข้ามถนน ก็สังเกตดูเขาจะใส่เสื้อกันลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะสีสันสดใสเหมือนกันเลยค่ะ แบบว่าโปรมากอะปั่นจักรยานไปคุยไปเนี่ย ถ้าสังเกตดูนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เอต่อแถวที่ว่ามีคนปั่นจักรยานเหมือนกัน แล้วเขาใส่เสื้อเป็นเสื้อกันลมสีเขียวสะท้อนแสงแบบเวอร์นะคะ ก็ไม่ใช่มีแค่เอคนเดียวนะเห็นไหมเสื้อเออะก็จะเป็นสีฟ้าแบบฟ้าแบบสว่างเวอร์วังนะคะ สาเหตุที่เลือกซื้อเสื้อแบบเป็นสีสันสดใสแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้เวลาเราปั่นรถตอนเย็นหรือตอนค่ำที่มันมีแสงไม่พอนะคะเราก็เขาจะได้มองเห็นเราแต่ไกลมันก็จะได้ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะ แล้วก็เสื้อ ที่ว่ามันควรจะต้องเป็นกันลมอ่ะคุณผู้ชมคืออย่างที่บอกไปว่าอากาศที่เนี่ยแล้วแบบบางทีเราปั่นเร็วๆอ่ะความเร็วอ่ะมันความเร็ว ความเย็นอ่ะมันจะสามารถไปกระทบกับปอดเราแล้วอาจจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ เสื้อที่เอเลือกก็จะเป็นเสื้อที่มีเทคโนโลยีแบบว่าเขาเรียกว่า Gore-Tex นะคะ ก็คือแบบว่า สามารถแบบกันลมแบบไม่ให้มันทะลุเข้าไปได้เลยอ่ะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องแบบยอมลงทุนนิดนึงเนาะ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเอจะให้ดูภาพบรรยากาศนี่นะ โอ้ย ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ นี่ก็คือเป็นย่านดาวริชนะคะ เป็นย่านที่เอทำงานนั่นเองค่ะ เอก็เลือกที่จะปั่นจักรยานในตอกซอกซอยนะคะ มันก็สามารถทะลุไปที่ทำงานได้ เอาจริงๆที่นี่ตั้งอยู่แบบถ้าเอขับรถมานะ คือเอโชคดีมากได้ที่ทำงานตรงนี้ คือแบบโชคดีเวอร์วังอลังการ คือที่ทำงานเออะถ้าขับรถยนต์อะจากที่พักมาเนี่ย3 นาที ถ้าติดไฟแดง 5 นาทีอะทีนี้ถ้าปั่นจักรยานนะ7-10 นาทีก็ถึง ถ้าเอไม่เนี่ยไม่คุยเนี่ย <laughs> ป่านนี้เอถึงไปนานแล้ว <laughs> จริงๆ ก็เนี่ยค่ะ รื่นรมนะคะ การเลือกงานตาม suburb มันจะดีแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่มีความวุ่นวาย แล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอจะพา นี่นะเราสามารถขึ้นไปปั่นบนฟุตบาททางเท้าได้นะแบบนี้ ถ้าเป็นตามตรอกซอกซอยแบบเนี้ยหรือว่าในเมืองก็ปั่นได้เป็นบางจุดนะคะ แต่ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเลิกงานแล้วเอจะพาไปดู bike way หรือ bike lanes กันแป๊บนึงนะ ตอนนี้ขอปั่นจักรยานต่อก่อนค่ะ แล้วก็ขอไปทำงานก่อนด้วย เดี๋ยวยังไงเลิกงานแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน คนคะเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงมากร้อนอะ่ะ นี่เอใส่เสื้อแขนยาว2ชั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเอจะพาทุกคนไป ปั่นจักรยานชมเมืองนิดๆหน่อยๆนะคะ ไหนๆก็อากาศดีแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้อนจัด กับวันพฤหัสจะร้อนมาก วันนี้คืออากาศกำลังดีเหมาะกับการปั่นจักรยานนะคะ ก็ ยังไงขอตัวขับรถ เอ้ยไม่ใช่ปั่นรถ เอ้ยไม่ใช่ปั่นจักรยาน เอ้ยถูกแล้ว <laughs> นี่นะคะ คุณผู้ชมนี่ก็คือ bike lanes นะคะ ก็คือเราสามารถปั่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาชนเนาะ เขาก็จะไม่เข้ามาแทรกแซงเลนของเรานะคะ นี่ก็คือถนน Green Hill นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเป็นสี่แยกนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะปลอดภัย แล้วก็นี่ เรากดเจ้าปุ่มนี้แล้วเราก็รอปั่นข้ามตรงทางคนเดินนะคะ แล้วก็นั่นเป็นที่พักของเอตึกอยู่ตรงโน้น คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอจะพาขับรถลุย park นะคะ ก็นี่ก็เป็น Victoria Park ซึ่งอยู่ใกล้ที่ทำงานเอแล้วก็ใกล้ที่พักนั่นก็คือที่พักอยู่ตรงนั้น ก็คือ Victoria Park อีกฟากหนึ่งนะคะ เป็นฟากที่อยู่ติดถนน Green Hill เนาะ ซึ่งฟากที่เอพาไปอะตอนนั้นอะมันอยู่อีกฟากหนึ่งก็นี่เดี๋ยวมีที่ที่จะพาไปปั่นไปดูสวนนี้กันนะคะ ก็จะเป็นอยู่ฟาก East Terrace นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ South Terrace เนาะก็เดี๋ยวปั่นจาก South ไป East นะคะ ไปชมวิวกันทุกคน นี่นะคะเอก็ปั่นกลางถนนเลยคุณผู้ชม ซึ่งตามหลักแล้วผิดนะ แต่เอจะต้องปั่นขึ้นไปบนสวนนะคะ มันก็จะมีตัวนี้เขาก็คือ walkway หรือว่า bikeway หรือว่า bike lanes นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ปั่นสบาย เพลินชมสวน โอ้ คุณผู้ชมดูทางนู้นเขามี อะไร เขาพยายามทำอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบ gliding มั้งคะ ทางโน้นไม่รู้มีคนเห็นไหม คุณผู้ชมดูตรงนั้นที่เป็นร่มสีฟ้าๆไม่รู้เขากำลังทำอะไรอ่ะ โอ้ interesting ที่นี่นะคะก็เป็นฟรีนะคะ ถ้าใครจะเอาโดรนอะไรมาที่นี่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองไม่ได้นะ ที่ Adelaide นี่คือเคร่งมาก ตรงนั้นมันเป็นถนน main เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันก็นี่นะคะ ถ้ามองลงไปที่ท้องถนนนะ ก็จะเห็นว่ามันมีเขียนอยู่ ไป อ้าว แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา เสี่ยงโชคกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ก็อย่างที่เห็นนะ มันจะมีเป็นเหมือน island ตรงนี้ที่ว่าให้เราพักอย่างนี้นะคะ เราก็เบรกก่อนที่เราจะข้ามได้อีก อย่างนี้แล้วเราก็ข้ามได้ นี่มีคนเล่นฟากโน้นนะคะ ฟากโน้นก็จะเป็นสนามสเก็ตบอร์ด สนามสเก็ตบอร์ดอยู่ทางนั้นนะคะ แล้วก็เป็นสนามบาส นี่เราก็มาถึงทาง East Terrace แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะข้ามจาก ฟากโน้นที่เป็น South นะคะ มาฟากนี้ ก็จะเป็น Eastern ค่ะ แล้วเราก็จะมาทางนี้ดูคุณผู้ชม ความเขียวไปบอกแล้ว Adelaide เนี่ยไปทางไหนก็เขียวค่ะ ไปทางไหนก็เป็นสวนเป็น park เนี่ยเลิกงานมาแล้วปั่นจักรยานแบบเนี้ยโหแบบ คุณภาพชีวิตคือเจ นี่ก็คือ Adelaide Parklands อีกอันนึงนะคะ Disc Golf Course นะคะ ดูเห็นไหมมันก็จะมีแบบที่ให้ฝึกเล่นกอล์ฟได้ ดูนี่ฟรีนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น นี่นะคะ เป็น park อันนี้ก็คือ East Park นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเออะตอนแรกว่าจะพาทะลุไปฟากนู้นอะ แล้วมันปิดอะเดี๋ยวเรายูเทิร์น หมุนหัวรถนะคะ ไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะบ่อน้ำเหรอ ไอไม่รู้ภาษาไทยไอลืม นี่นะคะก็จะเป็น dirt นะคะ เป็นแบบดิน เพราะว่าฟุตพาตรงนั้นเขาปิดซ่อมแซมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้น บ่อน้ำแอ่งน้ำหรืออะไรน้ำเอง <laughs> จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรเป็นภาษาไทย sorry นะคะ ก็ อะไรอะ lake อะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะทุกคนค่ะนี่เอก็ขอจอดรถไว้ตรงนู้นแล้วก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาเดินนี่ วนดูนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ East Terrace นะคะ ถ้าปั่นจักรยานมาบริเวณ park ตรงนี้ก็จะมีเป็นบ่อน้ำ ที่เขียวๆใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นเลยคนมานั่งปิกนิกถ่ายรูป เด็กๆมาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยสวยแล้วก็เขียวจริงแล้วน้องเป็ดเยอะมาก เดี๋ยวเอพาเดินไปดูน้องเป็ดกันว่ายน้ำเจอน้องเป็ดอีกแล้วไปไหนก็เจอน้องเป็ด เต็มเลยคุณผู้ชมดู ข้างหลังเอเห็นปะ นั่นนะ ก็จะเป็นบ่อน้ำเขียวๆนะคะ นี่ แบบนี้ ก็ถ้าเห็นตรงนั้นเป็นตึกใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือตึกทางแถวแถว Rundle Mall แถวแถว Adelaide Uni นะคะคุณผู้ชม ตรงนั้นก็เป็นตึกทางนู้นก็คือเป็นในเมืองแล้วก็คือสวนเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ในเมืองมาก แล้วก็ตรงด้านฟากนู้นนะคะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นบางทีเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย บางคนเขาอยู่ไกลๆเขาเข้ามาในเมืองนะคะ เขาก็มาหาจอดรถแถวนี้พาลูกเด็ก ลูกเล็กเด็กเล็ก ลูกเล็กเด็กแดงมาวิ่งเล่นกันตรงนั้นนะคะ แล้วก็สถานที่บริเวณนี้ตรง park นี้กับฟากนู้นนะคะ ก็จะเป็นสถานที่จัดงาน Fringe Festival ที่มีประจำทุกปีในช่วงเดือนกุมภามีนาด้วยเนาะ โอ้นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว อุ้ยอดใจรอไม่ไหว จะได้ไปเที่ยว Fringe นะคะ ก็คือ Fringe นี่เป็นอะไรที่เอชอบมาก เพราะว่าคนมากันเยอะเลยนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เอก็อยากพาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยานเล่นดูเมืองเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ก็ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่ใน episode หน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ขอปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนนะคะแล้วว่าเพราะว่าเย็นแล้ว แล้วก็มีธุระทำอีกเยอะเลย ยังไง episode หน้าจะพาไปไหนไปทำอะไรก็อย่าลืมพลาดติดตามชมกันนะคะ คุณผู้ชมคะยังไงก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันดีๆค่ะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมกด subscribe นะ เจอกัน bye.